เดี๋ยวจะให้ดูนะครับนี่ที่เปิด มันก็ หักนะครับผมตามกาลเวลาไปแล้วนะครับ ซึ่ง ผมว่า Suzuki Ertiga นะครับ รุ่นแรกเนี่ยตอนเนี้ยไอตัวเนี้ยผมว่าหลายๆคันมันหัก เพราะว่าด้วยเรื่องของอายุอะไรอานาต่างๆนานานะครับผม วิธีการเปลี่ยนนั้นก็ไม่ได้ยากอะไร เดี๋ยวมาดูกันว่าเปลี่ยนยังไงนะครับ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงนะครับอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆอาจจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้ติดตามช่องของผมยังไงผมก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับเรื่องในวันนี้นะครับผมก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการซ่อมแซมบำรุงรักษาตัว Suzuki Ertiga ของผมนะครับผมรถมันก็ประมาณ10 ปีขึ้นมาแล้วแหละมันก็มีอะไรบางอย่างที่ว่า มันก็ชำรุดเสียหายซึ่ง เราเองก็สามารถซื้อมาเปลี่ยนเองได้นะครับไม่จำเป็นต้องเข้าศูนย์บริการนะ ถ้าเกิดเข้าศูนย์บริการก็อาจจะเป็นพันผมว่าชิ้นนี้นะแต่ผมจากที่ลองหาข้อมูลในตามกลุ่มหรือคลับต่างๆนะครับผมเขาก็บอกว่า อะไรชิ้นนี้มันสามารถซื้อในเว็บออนไลน์ได้แล้วก็เปลี่ยนเองได้ไม่ยากเท่าไหร่วันนี้ผมก็เลยว่าจะมาเปลี่ยนให้เพื่อนๆดูนะครับผมอะไรชิ้นนั้นมันก็คือตัวนี้ครับ ตัวที่เปิดด้านหลังของประตูด้านหลังนะครับของ Suzuki Ertiga นะครับผม ชิ้นนี้เนี่ยสั่งมาจากในเว็บ Shopee นะซึ่งส่งตรงมาจากประเทศอินโดนีเซียเลยนะชิ้นนี้ ไม่แพงเท่าไหร่ระยะเวลาในการรอก็ไม่เกิน10 วันประมาณนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูวิธีการเปลี่ยนแล้วก็เดี๋ยวตอนท้ายคลิปผมจะมาบอกแล้วกันนะครับว่าซื้อจากที่ไหนอะไรยังไงแล้วก็ราคาประมาณเท่าไหร่นะจะเป็นอย่างไรนั้นมาติดตามชมกันครับ
ผมเปิดช่องทางในการสนับสนุนช่อง CassyBank Channel ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไป กดปุ่ม Thanks หรือปุ่มขอบคุณ ที่เป็นรูปตัว S ในหัวใจ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ
พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับมีความเสถียรมากขึ้นรู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลงอาการไฟกระชากลดลงเครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้นอย่าลืมสายกราวซิ่งของผมนะครับจะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วยยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ อันนี้คือตัวอะไหล่นะครับที่สั่งมาจากใน Shopee นะ ส่งตรงมาจากอินโดนีเซียเลยนะครับผม นี่นะครับรหัสของมันนะครับ ตัวเปิดด้านหลังนะ ซึ่งวิธีการเปลี่ยนก็ไม่ยากอะไรสักเท่าไหร่ ขันน็อตแค่ 4-5 ตัว แล้วก็ ใช้ฝีมือนิดหน่อยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีการเปลี่ยนยังไงนะครับ ขั้นแรกเลยนะครับ ก็ เอาแผงตรงนี้ออกมานะ วิธีการก็ไม่ได้ยากอะไร ค่อยๆดึงมันออกมา ดึงมาจากด้านหลังก่อนก็ได้ครับเห็นไหม ไอ้ ออกมาแล้วโอเค เดี๋ยวขอวางไว้ก่อน แล้วก็ถอดน็อตนะครับนี่ดึง 2 3 4แล้วก็ตรงนั้นนี่5ตัวนี้นะครับ เอาออกมาแต่ก่อนอื่นเราต้องเอาสลักตรงนี้ออกมาก่อนนะก็คือดัน ออกมาแค่นี้เอง แล้วก็ดึง ง่ายๆ โอเคเดี๋ยวใช้บล็อกเบอร์ 10 ถอดออกมานะครับเดี๋ยวมาดูกัน
Success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be. I don't wanna let myself down, myself.
ตอนนี้น็อต ก็ออกหมดแล้วนะครับผม5ตัวนะ จากนั้นอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยว่าจะ ว่าไงดีนะ ตรงนี้เราต้องเอาตรงนี้มันออกมา จะค่อยๆแง้มหรือว่าจะดึงออกมาก็ได้ แต่ผมใช้วิธีการแบบค่อยๆแง้มดีกว่า มันเริ่มหลุดออกมาละ หรือจริงๆถ้าเกิดใคร ก็เรียกว่าไงถ้าเกิดว่าก็ค่อยแง้มออกมาแล้วมันไม่สะดวกถอด ใบปัดน้ำฝนหลังออกเลยก็ได้นะครับวิธีการก็ไม่ได้ยากอะไรค่อยๆแกะพลาสติกตรงนี้ออกมา แล้วก็ขันน็อตเบอร์ 10 แล้วก็ดึงออกมา เดี๋ยวเอาออกดีกว่าเพื่อความง่าย ตอนนี้ก็ถอดใบปัดน้ำฝนออกได้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาถอดแผงนี้ออกกัน นะดึงออกมาง่ายๆเลยตอนนี้ตัวนี้ก็ออกมาได้ละ นะง่ายๆแกะของใหม่ดูกันนะ ปั๊บ ของใหม่ โอ้ยให้ตัวนี้มาด้วยดีจังเลยไม่ต้องถอดของเก่าออก แข็งแรงดี ใส่กลับเข้าไป ประกอบตัวนี้กลับเข้าไป ประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวไปขันน็อตกลับที่เดิมก่อน ตอนนี้ก็ใส่กลับมาหมดแล้วเดี๋ยวเราขันน็อตเก็บก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวค่อยประกอบตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยว ขันน็อตเก็บก่อน ต่างๆเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่นี่กลับเข้าคืนที่เดิม ปึ๊บใส่ปุ๊บแล้วไอ้ตัวนี้ล็อก โอเคอ่ะ เป็นนั้นเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาลองทดสอบกันดูว่าใช้ได้ไหม ใช้ได้ เสร็จเรียบร้อยนะครับ โอเคอ่ะ เดี๋ยวเราก็ใส่แผงกลับเข้าที่เดิม ก็เปลี่ยนเสร็จสิ้นแล้วนะครับผมกับการเปลี่ยนตัวที่จับ ประตูด้านหลังนะของ Suzuki Ertiga นะครับไม่ได้เปลี่ยนยากเลยใช่ไหมผมบอกเลยคือมีแค่บล็อกเบอร์10นะครับแล้วก็ใช้ฝีมือนิดหน่อยไม่ได้แบบยากเลยบอกเลยไม่ยากซื้อเปลี่ยนเองได้ง่ายๆเลย ผมได้มาจากในเว็บ Shopee นะครับผมตัวนี้เขาขายอยู่219 บาทรวมค่าส่งรวมหักนู่นหักนี่แล้วก็ ประมาณเหลือ229มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับผมคือหักส่วนลดค่าส่งละอะไรประมาณนี้นะรู้สึกว่าอะไรตัวเนี้ยถ้าเกิดเราไปเข้าศูนย์บริการเปลี่ยนเองอะไรเงี้ยมันน่าจะ เป็นพันนะถ้าจำไม่ผิดถ้ารวมค่าเปลี่ยนค่าแรงอะไรต่างๆแต่ก็อย่างที่บอกไปว่ามันก็สามารถซื้อเปลี่ยนเองได้มันไม่ได้ยากเลยนะ เพื่อนๆก็ลองดูคลิปผมแล้วก็ค่อยๆทำตามก็ได้ไม่ยากอะไรนะครับผมสนใจยังไงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดของ อะไรตัวนี้ไว้ให้นะครับผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรด้ามจับประตูด้านหลังหรืออะไรสักอย่างประมาณนี้แหละนะ <laughs> อ่ะเรื่องราวในวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมหวังว่าคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยเหมือนเดิมครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับสวัสดีครับ